อาจารย์ ตอนนี้ผมกำลังเดทอยู่ เรื่องนั้นค่อยคิดแล้วกันครับ
เดทงั้นเหรอ กับฉันเนี่ยนะ
ใช่ ไม่ใช่เหรอ ไง
อ้าวนายก็นั่งรถเมล์เหมือนกันเหรอ
ฟูเพื่อนให้ฉันมา
ฮะ
ว่าไง
ไงกุ้ยอี้ช่วยอะไรหน่อยสิ ไปสัมภาษณ์เป็นเพื่อนมั่วๆหน่อย
ไม่ไป
ไปเถอะที่นั่นมันดูร้างๆอ่ะเธอเป็นผู้หญิง
ทำไมนายไม่ไปเองล่ะ
เออตอนบ่ายฉันมีแข่งบาสกับมอการสื่อสารน่ะ
ฉันไม่ไป ไปหาคนอื่นเถอะ
นายไม่ไปแน่นะ
ไม่ไป
งั้นกระทู้มหาวิทยาลัยอาจมีวิดีโอเพิ่มขึ้นมา
วิดีโออะไร
นายคิดว่าไงล่ะ ใช่วิดีโอตอนฝึกทหารหรือเปล่านะ
ฉันว่าฉันลบไปแล้วนะ
ฉันไม่ตั้งใจก๊อปปี้เอาไว้นะ นี่ถ้าครั้งนี้นายไปฉันจะยอมลบจริงๆ
ไม่อยากให้ฉันไปเป็นเพื่อนเหมือนกันใช่ไหม
อืม
งั้นเธอก็บอกเขาเอง
อืม เออ ที่นั่นมันก็ดูร้างๆ พวกเรารีบไปกันเถอะ อืมอืม อืม
สำหรับอาหารจีนในวันนี้ที่เราจะแนะนำกันก็คือเต้าหู้ทรงเครื่องสไตล์เสฉวนนะครับซึ่งเป็นเมนูชื่อดังของมณฑลเสฉวนที่ได้รับความนิยมไปทั่วมณฑลจีนอีกด้วยอีกทั้งยังมีความ เป็นเมนูที่วัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์คือพริกเสฉวน ส่วนรสชาติของอาหารจานนี้ แม้ว่าหน้าตาและสีสันมันจะดูเหมือนเพื่อนบ้านก็ตาม แต่รสชาติ
อ้าว
บอกได้เลยว่า
โอ้ โอ
อร่อยเด็ดจ้น
นาย
กล้วยอี <laughs> เรื่องที่อาจารย์ให้คิดก่อนหน้านี้คิดไปถึงไหนแล้วล่ะ
อาจารย์ ตอนนี้ผมกำลังเดทอยู่ เรื่องนั้นค่อยคิดแล้วกันครับ
เดทงั้นเหรอ กับฉันเนี่ยนะ
ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ก็ อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะ พวกเรากำลังเดทกันอยู่
อืมอืม อืม ใช่เหรอ อืม
อืม
ซึ่งเวลารับประทานอาหารนำแผ่นที่ใส่เป็นบางๆเอาห่อหนังเป็น
เออ <sighs> ยินดีที่ได้รู้จัก ผมเป็นอาจารย์ประจำชั้นของกุ้ยอี้
เออสวัสดีค่ะ ฉันชื่อซือถูมั่ว
อาจารย์สนับสนุนให้พวกเธอเดทกันนะ โดยเฉพาะเดทกับกุ้ยอี้เนี่ย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
แต่คืองี้สองวันก่อนที่คณะของเรามีการสอบคัดเลือกที่สำคัญมากๆ แต่เพราะว่าบัตรนักศึกษาของกุ้ยอี้หายเลยเข้าร่วมไม่ได้ ตอนนั้นอาจารย์เองก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมกุ้ยอี้ถึงได้ทำพลาดกับเรื่องแบบนี้ แต่พอวันนี้อาจารย์มาเจอพวกเธอ อาจารย์ก็เข้าใจทั้งหมด เวลาคนมีความรัก เรื่องผิดพลาดก็อาจเกิดขึ้นได้ <laughs> บัตรนักศึกษาของเขาตกหล่นอยู่ที่เธอหรือเปล่า
เออ
อาจารย์ครับ
เออ
หยุดรบกวนการเดทของเราได้ไหมครับ
อืม เอ่อ อาจารย์ขอพูดประโยคสุดท้ายนะ พวกเราได้จัดเตรียมโอกาสสุดท้ายให้เขาแล้ว แต่กุ้ยอี้บอกว่ายังไงก็ต้องทำให้ยุติธรรมถูกต้อง ไม่ยอมไปหาศาสตราจารย์เจียง แล้วเธอว่าอาจารย์
อาจารย์พูดไปแล้วสามประโยคครับ พูดกับเขาไปก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องกับพวกเราผมตัดสินใจเองครับ
ได้ไงล่ะ อืม ฉันก็เป็นคนตัดสินใจนะ
ป้ายต่อไป ไปถนนมอหนันจิงตะวันตก ขอเชิญผู้โดยสารที่จะลงเดินลงทางประตูหลัง
เธอกล่อมเขาอีกทีนะ พูดกล่อมดีๆล่ะ อาจารย์ลงก่อนนะ เออ ฝากพูดทีนะ
อืม
ต้องพูดกล่อมเขานะ นะ
เพราะว่าฉันหยิบกระเป๋าผิดใช่ไหม
ฉันเป็นคนหยิบกระเป๋าก่อนไม่เกี่ยวกับเธอ
เหรอ
ระวังฝนตกฟ้าคะนองไว้ อาจจะมีลมแรง กรุณาอยู่แต่ในบ้าน
อืม อืม อืม
และก็มี รายงาน
เมื่อกี้ได้ยินไม่ชัด
และในขณะนี้
อืม
ประกาศว่า
อืม
จะมีพายุลูกใหม่ขึ้นชายฝั่งของเรา ขอให้ทุกท่าน ระวังฝนตกฟ้าคะนองเอาไว้ อาจจะมีลมแรง กรุณาอยู่แต่
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. มาขอพรกันเถอะ
อะ คิดอะไรอยู่
อร่อยจังเลย กินเยอะๆไม่ใช่ของเรา
อืม
อร่อยสุดๆไปเลย อยากกินคนเดียวได้แบ่งด้วย เล็กนะ
อืมฉันจะเล่นให้นายดู ดูนะ
ไม่ต้อง
อืม
เพราะสถานที่จำกัดความสามารถฉัน
แผนที่จำกัดความสามารถของฉันเหรออืมอืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรอะ
น่าสนใจ
โอ้
อืมเล่นยากตรงไหนอ่ะ ผมก็มี
พวกเราก็มี
มาแข่งกันไหมอ่ะ
เอาป่ะพี่อ่า
เด็กน้อย อันนี้เล่นยากนะ
เฮ้ย
แพ้แล้วนายจะร้องไห้
พี่ไม่กล้าแข่งกับพวกเราใช่ไหมล่ะพี่เป็นคนแพ้แน่นอนอ่ะ
ใช่แพ้แน่เลยแพ้แน่นอนเลย
ได้ยินแล้วใช่ไหมนายแพ้แน่นอน
ไงไงไง เอาปะล่ะไหมล่ะ
เด็กๆเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคสามสองหนึ่งเริ่มได้
เฮ้ยลุย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสู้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 
เฮ้ย
อันนี้พอแล้วพอแล้วนายชนะแล้วนายชนะพวกเขาแล้วนะ
ฉันบอกแล้วว่าพวกเขาจะแพ้ตามหลักฟิสิกส์แล้วโมเมนต์ความเฉื่อยใช้อธิบายการหมุนของวัตถุยิ่งวัตถุมีมวลมากโมเมนต์ความเฉื่อยก็จะยิ่งมาก ถึงแม้ลูกข่างจะใหญ่เท่ากันแต่แรงด้านฉันมีเยอะกว่า ดังนั้นต่อให้
โอเคโอเค ฉันไม่เชื่อหรอก นายพูดต่อเถอะฉันหิวแล้ว
พี่ชาย หางผมเร็วกว่าพี่
มานี่เร็วไปกินเค้กกัน
ลูกข่างผมมาก